ครับ มาดูคู่ชิงกันเลยครับ พี่น้องคู่ชิงเลิศ สิบสองปีครับเล่นแล้ว มาแล้วครับซาเล้งกับ บัวหลวงครับ
ตามลูกตาม
เล่นมาครับทางด้าน มาครับบัวหลวง มายังวนไปอยู่ ซาเล้ง โค้ชเอ็ม บอกว่าผมมากรีดยางแถวบ้านครับ บ้านโคกสว่าง นะครับตำบลหัวฝายครับตำบลของคุณครูไพโรจน์ภาษีครับนะออกมานี้มาโดนเกียร์ครับยังไปได้อยู่แล้วมาเอาละครับซาเล้งซาเล้งโยกไปครับเอาไปด้านซ้ายซาเล้งยิงผ่านมาตบยิงสวนไปครับโอ้โห ประตู ต่อไปขวา ทางด้านขวา ยกบอลขึ้นมาครับผ่านซาเล้ง ซาเล้งขึ้นมา ขึ้นมาครับยังไปออกครับตรงนี้ ครับ ยังเล่นมาครับทางด้านบัวหลวงกลับมาหลัง อีกมาโดนตั้งอยู่ฝั่งโน้นครับฝั่งใดฝั่งหนึ่งฝั่ง
โยกไปโยกไปโยก
คู่นี้เป็นคู่สุดท้ายคู่ชิงเลิศ อ่า เยาวชนสิบสองปีครับ
เตาเข้ากรอบเตาแค่เข้ากรอบเตาแค่เข้า
จะได้เล่นขึ้นไปครับทางด้านบัวหลวงอะคาเดมี่
บังโกดิแชมป์บังโกแชมป์บังโกข้างหน้าดิ
บัวหลวง กรรมการครับสัญญาณครับ
ข้างหน้า
ครับ อย่า
สายเอาสายบังโกดิเออหลอกเอา
รบกวน
ได้แล้ว
ทีมนี้ทีมครับชกออกมา ซาเล้งลงเกี่ยวไปได้ครับนะบัวหลวง ออกมาครับไปแล้วครับนี้ตามถึงหน้าประตู เกี่ยวไปได้ครับไปที่บัวหลวง จากอำเภอแคนดง ถ้าอยู่แถวนั้นก็ตำบลหัวฝายครับหัวฝายติดตรงคลอง ติดดอนมนฝั่งโน้นเดินมาครับนี้ประตู รับไปได้ครับเล่นออกไป ประตู ของซาเล้งเปลี่ยนแบบผ่านไหม ประตูทั้งสองฝั่งครับตรงนี้เข้ามาซ้ายขวาซาเล้งไม่ผ่านครับกระโดดตรงนี้มา ครับเอออยู่ในสนามบอลนะครับระวังด้วยครับอยู่ในสนามบอล ครับอยู่ด้วยนะครับไปเล่นมาครับมาที่บัวหลวงเข้าครับจับไปจับไปมา บอลผ่านไปได้ลูกเขียวมา บัวหลวง มาลูกหลังกันครับยิงนี้ไปครับนะ ผ่านไหนยังติดบัวหลวงครับบัวหลวงคาร์มี่ โค้ชตั๊บได้เฮแล้วนะครับโค้ชตั๊บได้เฮแล้วมาครับทางขวา มาครับขาเล่น ผมขึ้นไปครับตองกอขึ้นมา ไม่ผ่านนะโอ้โหเดี๋ยวนี้ หาอยู่ครับตามอยู่มาขาเล่นแล้วขวาขวายิงนี้โอ้โห บัวหลวงอะคาเดมี่ ออกมา ซ้าย ซ้ายทิ้งเข้ามาในครับบัวหลวงยกต่อขึ้นมาซ้ายอืมลูกนี้ปล่อยมาพลาดลงมาซ้ายไปไม่ผ่านบัวหลวงครับบัวหลวงเกี่ยวไป ยกมาทางซ้ายมาในทิ้งขึ้นมาครับโดนสกัดตรงนี้ เร็วเกินหรือเปล่าครับนะเลาะขึ้นไปขาเล่นขาเล่นออกซ้ายขาเล่นออกซ้ายไม่ผ่านบัวหลวงบัวหลวงยิงมานี้โอ้ยไม่โดนครับแต่เป็นครับไปนั่งรถไฟแบบเถิบเลยถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างขอถึงเราไปนั่งครับนะแค่นั้นพอ ขอบคุณมากครับกองเชียร์จากลำปลายมาศนะครับนะ เล่นขึ้นไปครับ สกัดออกมายังมาได้อยู่ซาเล้งเกี่ยวมาทีนึงครับถิ่นไปไป นะไปทำเบียนชัยครับนะมาครับ มาได้ไหมงอกแบบซาเล้งซาเล้งยก ไม่ผ่านบัวหลวงครับบัวหลวงอ่า ดาวครับออกบอล การเล่นขึ้น ทางด้านบัวหลวงนำอยู่ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ยกขึ้นมารับโดดโชกออกมาได้ครับในประตู ซาเล้งซาเล้งออกขวาโดนที่ออกไป เล่นเข้าไปครับ มาที่บัวหลวง มาขึ้นไปตรงนี้ ครับบัวหลวงผ่านมาครับยกขึ้นมาหลัง ยังบังอยู่ครับยังบังได้อยู่ ตุ่มยาวขึ้นมา ผ่านมาครับขาเล่งมง ครับของโค้ชครับ โค้ชเอ็มยังวางแผนในครึ่งหลังหรือเปล่าครับนะ รับมาหลุดไม่เป็นไรครับเล่นได้เตะเข้ามาประตู โยกไปครับถึงไหนเอ่ยมาประตูของนั่นตัวหลวงครับเล่นได้ อืม มาทางขวา ปล่อยบอลออกมา เล่นกลับมาทางซ้าย ซ้าย ยกไปขวาครับถึงไหนโดนสกัดตรงนี้ออกครับ ถึงขึ้นมาครับ สกัดออกมาไม่ยิงทันทีครับประตู กลับไปได้ครับ ของซาเล้งซาเล้งนะครับนะยังตามเขาอยู่นะครับนะเตะขึ้นไป ถึงไหม มายังสกัดบัวหลวงเสื้อเขียวขาวครับสีน้ำเงินนั้นเป็นของซาเล้ง เลาะขึ้นมาครับออกไปทางขวาทางไหน บัวหลวงยังได้อยู่
ชวนเขาอยู่ก็วิ่งไปที่อื่นชวนวิ่งไปที่อื่นเออเออ
ยกขึ้นไปแบบนี้ แรงเกินครับนั่นทางไหนสกัดออก อะคาเดมี่ขึ้นมาครับยกมา ไม่ผ่านซาเล้งบัวหลวงมงเข้ามาในบอกถึงครับประตู นำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเปิดบอลตรงนี้ บอกครับไม่ผ่านเป็นสามประตูครับของทางด้าน ซาเล้ง ซาเล้ง โค้ชชวลิตนะครับนา เจริญสุข อ่าหรือโค้ชเอ็มครับเจอกับโค้ชตั๊บ อ่า บัวหลวงอะคาเดมี่ โค้ชตั๊บ ขึ้นไปครับวันนี้ยิงไป ข้ามครับเลย ของทางด้าน ซาเล้งนะครับนะ ชื่อเต็มนะครับ เอ เอฟ ซี ซาเล้งครับกรรมการ เอ เอฟ ซี ซาเล้งนะครับ เอ เอฟ ซี ซาเล้ง ครับ ซาเล้งใส่ ยางหรือเปล่าครับโค้ชเอ็ม <laughs> น่าจะใช่เนาะขับขึ้นมาครับ อยู่ตรงนี้โอ้ยเช็คออกมาครับลุ้นครับนะตัวโกงเหมือนกัน ซาเล้งทุ่มขึ้นมาครับเข้ากลางเดี๋ยวมายังไงเอ่ย ลงมาครับผ่านไหม มาเลาะเข้ามายิงตรงนี้โอ้โห ประตูเช็คออกมานะครับเจริญสุข มาจากลาดลีครับนะขึ้นมา โหม่งเข้าไปตรงนี้โอ้โห เอาแล้วครับนะบุกดัง ทีมของ โค้ชต๊อบครับนะ ดูว่าเป็นไง เกินหรือเปล่าหรือยังไงครับดูด้วยครับมาพอดี หนึ่ง สองสามเกินไหม เกินไหมเกินหรือเปล่าครับดูด้วยครับดูด้วยนะถ้าเกินแล้วออกครับนะนี่เกินแล้วออก ครับผม ออกเล่นมาครับเข้ากลาง ไม่ผ่านครับยังติดอยู่ที่ซาเล้งซาเล้งเข้ามาทางซ้ายซ้ายเปิดบอลมาเข้าขวาขวาเข้าข้อเข้าข้อเข้ามากลางผ่านไหมทีนี้เกี่ยวมาโอ้ยไม่ซัดเองครับนะ สะกดจิตพี่น้องได้ชมได้สบายครับนะขึ้นมา ซาเล้ง ออกขึ้นมาครับยังได้มา ขึ้นมาครับตรงนี้เกี่ยวได้ไหมไม่ผ่านบัวหลวง มาติดซาเล้งหยิบมาเอาที่บัวหลวงแล้วก็ซ้ายขวาบัวหลวงมาแล้วนี้ถึงไหมไม่ยกขึ้นมาใกล้ติดที่ประตูเกี่ยวมาได้ครับโอ้ย นะยังผ่านบางอยู่บัวหลวงทุ่มกลับมาหลัง หลบมาหลังอีกทีนึงครับยังได้อยู่ที่บัวหลวงขึ้นโอ้โหไอ้ บัวหลวงหยิบมาติดซาเล้งซาเล้งยัดขึ้นมาทางไหนไม่ผ่านบัวหลวงบัวหลวงตัวขึ้นไปครับยังติดอยู่ที่ซาเล้งซาเล้งมาออกทางซ้ายซ้ายที่มากลางกลางซาเล้งออกมาทางซ้ายซ้ายยิงโอ้ มา หลังเตะขึ้นมาได้ครับโอ้ยมาครับซาเล้งไม่ผ่านบุญหลวงบุญหลวงโตไป
ปูนเข้าหน่อยปูน
ทางซ้ายซาเล้งได้ตรงนี้วนมาขวากลับมาหลังกลับมาหลังแทงมาได้ไหมออกไปขวาไม่ผ่านบุญหลวงบุญหลวงสกัดออกไป อย่างเตะ
ปูนวิ่งเข้าบอลหน่อยปูน
มาขวาไปถึงส้นซ้ายครับนะ
ไล่ให้สุดลูกไล่ให้สุดตามให้สุด
ถึงมาครับซาเล้ง เอฟซีซาเล้ง มาครับนี้
ตามสิลูก
เอฟซีซาเล้ง สกัดขึ้นมาบุญหลวงออกไปครับกลับมาบุญหลวงทีมต่อไปขวาขวาบอลนี้ลงได้ครับลงแล้วเกี่ยวไปติดซาเล้ง ออกครับตรงนี้เป็นลูกทุ่มของบัวหลวงครับ บัวหลวง มา จะได้ทุ่มเข้าไปครับยังสกัดกันมาโดยซาเล้ง ยังหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับของบัวหลวงเขียวขาวครับซาเล้งสีน้ำเงินสีโคบาด้าเข้ม ทุ่มไปครับ ดูจาก โอ้ ของโค้ชชาวลิตเจริญสุขครับหรือโค้ชเอ็ม เดินมาครับมงมาได้ออกครับตรงนี้นะเป็นลูกทุ่มทุ่มเข้าไปไหนครับมงออกมาจะกลับมาโอ้ยงงออกไปได้ครับโอ้ยครับผมอ่า เป็นฟาวล์ที่ บุญหลวงอะคาเดมี่ต่อบอลเข้ามา ซาเล้งเอฟซีซาเล้งต้อง
เรียกเรียกลูกเรียก
ขึ้นมาไป ได้ไหมลงขึ้นมาครับยังไปได้อยู่กลับมาหลังประตูประตู
เรียกเลยเรียกเลย
กลับมาซ้าย ซ้ายบนมากลางครับอ่ารับเริ่มเล่นตามบอลกันมาไปครับบัวหลวงยกไปซ้ายสุดถึงไหมถึงอยู่ ติดมือครับผมติดมือ อ่าครบที่ซาเล้ง ซาเล้งยกมาซ้ายไม่ผ่านบัวหลวงครับสกัดตรงนี้ออกไป เล่นขึ้นไปครับทางด้าน ซาเล้ง เกี่ยวขึ้นมา ซาเล้งออกมาซ้าย
ไล่หน่อยลูกไล่หน่อย
เตะสูงลูกเอาใหม่ลูกเอาใหม่ เดี๋ยวไม่เป็นไรครับไปที่บัวหลวง
ตูมาตูมา
ไปซ้าย ซ้ายยกขึ้นมา ยิงไกลออกไปขวา ข้ามไปขวานี้อย่างนี้ออกเลยครับมาเป็นไงครับผิดหรือเปล่าครับน่าจะต้องผิดนะครับนะ
มามา
ครับเปลี่ยนมาครับทางด้านบัวหลวงครับ บัวหลวง
อย่าจอกดิวิ่งก้าวเยอะๆดิ
ส่งไป ออกมาเดินเข้ามาครับถึงไหมเกี่ยวออกมาได้ มาสกัดออกครับตรงนี้ บัวหลวงจะเล่นครับครึ่งเวลาหลังครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนะถึงเวลาหลังแล้วเล่นกลับมาครับเดินเข้าไปกลางยังติดอยู่ออกครับ โอ้ โคตรท็อปเดินกี่กิโลแล้วนี่ฮะ เดินกี่กิโลไปตรงนี้บัวหลวงมา ยกขึ้นไปครับได้ไหมทิ้งกลับมาขวา ขวาออกครับตรงนี้ ซ้ายยกบอลอยู่ลงมาเข้าไปขวาเข้าในทิ้งมาซ้ายซ้ายยกออกไปกลางซ้ายขวาบอลเข้ามากลับมาหลังมาหลังไปเลยซ้ายซ้ายอีกทีมาอืมเอายิงไปไปทีนึงไม่ผ่านซาเล้ง บัวหลวงซาเล้งมองมาบัวหลวงมองไปซาเล้งโต้กลับมาตรงนี้ไม่ผ่านบัวหลวงโต้ขึ้นมา ซาเล้งมองได้ไหมไม่ได้ซาเล้งเกี่ยวไปติดมาไม่ได้ไม่ผ่านไม่เลย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ดูนะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทองมาแล้วทองมาเอาบุญหลวงบุญหลวงซาเล้ง
ตามปล่อยเตาปล่อยปล่อย
อ่าตรงนี้ น่าจะปล่อยให้ลูกออกครับนะ ยังดึงประตู ยกมาครับนี่ออกครับตรงนี้
จานยันแล้วก็ไปเป่าอีก
เป็นลูกของบุญหลวงครับ บุญหลวงทุ่มกลับไปอีกทีนึงครับตรงนี้
ตูบเลยตูบเลย
ยกขึ้นไป ถึงไหมซาเล้ง
เข้าสิลูกมุนเข้าเลย
มา ตีมาตรงนี้ยกมาซาเล้งเกี่ยวไปครับน่าชูโสเตา
เล่นก่อนเล่นก่อนอย่าปล่อยตกอย่าปล่อยตกเออ
ซาเล้งไม่ผ่านไปครับมองไปสกัดขึ้นมาไปครับซาเล้งมาครับทางด้านทางซ้าย ลงมาครับทางมาซ้ายบิดบล็อกมาซาเล้งยังได้ครับซาเล้ง
บีบเลยบีบเลย
บีบลูกบีบ
ไม่ผ่านครับบุญหลวงสกัดตรงนี้ออกครับนะเอาละหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนะยังอยู่เอาซาเล้งทุ่มขึ้นไปครับนี้มาสกัดขึ้นมาแต่ไม่ได้ตรงนี้ครับ
อย่าตกอย่าตกเออ
ยังเล่น
ดีดี
สกัดออกมาครับเป็นลูกออกครับลูกทุ่มเหมือนเดิมอ่า ครับอ่าซาเล้งเดี๋ยวไป
เร็วเร็วลูกไล่ไล่ไล่
ไป บุญหลวง
เร็วเร็ว
บุญหลวง ซ้าย
สองคนแล้วบอกแค่นี้
ซ้าย ลงมาครับยังมาได้อยู่ลงมาครับบุญหลวงทุ่มมาหลังยังได้บุญหลวงบุญหลวงมาซ้ายขึ้นเลยนะ
ไปไปไป
บุญหลวงออกซ้ายซ้ายไม่ผ่านซ้าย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  ยังเล่นได้ครับนะครับ ลงมา มาแล้วนี้
ต้านหมดแล้ว
เอฟซี ของ
ต้านหมดแล้ว
รองชนะเลิศครับมารับรางวัลเลยครับขอเรียนเชิญท่าน